ครับเดี๋ยวผมขอเสริมประเด็นในในข้อที่ท่านพ่อดีได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เพื่อ ย้ำ ประโยคให้เห็นชัดเลยว่ากระบวนการที่ยื่นมาร้องวันนี้เราจะเห็นว่าตัวพระราชบัญญัติปี สองห้าสองสี่ ของอิสลาม ปี สองห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ปี สองห้าห้าเก้า ถูกแก้ไขใน คณะรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แก้ไขแก้ไขในเพิ่มเติมก็คือจากจุฬาราชมนตรีนะครับ แต่เดิมนะครับเป็นที่ปรึกษาคณะ เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี แล้วก็แก้เป็นผู้ให้คำปรึกษา เพราะฉะนั้นมันมีผลต่อการ ให้คำนิยามคำว่าผู้ให้คำปรึกษา เพราะฉะนั้นจะเมื่อให้คำปรึกษาไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะไปขัดกฎหมาย ของพระราชบัญญัติปี สองห้าสี่ศูนย์ ในมาตรา สิบห้า ขัดยังไงครับก็หมายความว่า กิจการใดที่เป็นการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามจะขัดกฎหมายนี้นะครับถูกจำถูกจำคุกหนึ่งปีนะครับปรับ ห้าแสน บาทนี่นี่คือข้อสำคัญเลย แล้วก็ในส่วนของมาตรามาตราสิบก็คือเอาในเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือว่าย้ายกิจการฮัจญ์เข้ามาอยู่ในกระทรวงมหาดไทยนี่คือภัยของความมั่นคงและประเด็นขอเสริมอีกหนึ่งประเด็นในเรื่องของ ฮาลาล ฮาลาลท่านท่านรู้ไหมครับว่าจากนี้ไปเนี่ยที่ติดอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เราดื่มที่เราดื่มเรากินทั้งหมดน้ำตรงน้ำตาลทรายทั้งหมดเนี่ยติดในผลิตภัณฑ์ของสินค้าไทยในธุรกิจของไทยทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ารายการ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ารายการนั้นรายการนั้นรายการละ สี่หมื่น บาท ค่าตรวจสภาพค่าตรวจนั่นตรวจนี่รวมแล้วรายการละหกรายการละ หกหมื่น บาทเพราะฉะนั้นถ้าบริษัทไหนมีสินค้าห้ารายการก็จะเสียปีละ สามแสน บาท การประกอบธุรกิจอย่างนี้เราไม่เราไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาว่าเมื่อท่านได้เครื่องหมายสัญลักษณ์ตราฮาลาลไปติดเครื่องหมายการค้าแล้วท่านไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียวตั้งแต่ปี สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปฝากท่านด้วยนะครับครับผมครับผมครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ครับครับครับเดี๋ยวมีเอกสารสาม
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใครช่วยท่านถือนิดนึงครับ
เดี๋ยวท่านครับ
สามสามชุดนี้หมายถึงใครนะ
ของท่านรองครับท่านรองรองหนึ่งรองสองท่านจะได้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อไปคุยพูดต่อนะฮะเดี๋ยว
ครับผม เชิญครับเชิญอาจารย์ครับ ครับผม ครับก็ ก็ ต่อเลยนะครับพี่น้องที่ชมรายการอยู่ก็คือวันนี้ ทางกลุ่มอปพส ได้มาดำเนินการในการยื่นเอกสารให้กับท่านประธานชวนโดยผ่านเจ้าหน้าที่ของสภา มารับนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับต่อความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา ทำในวันนี้นะครับเป็นหน้าที่ในการทำเพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ